กับเทพโจโฉนะครับ
เรียบร้อยเนาะ
30 60 นะครับ
เรียบร้อยวะ ได้แล้วบ่ โอเคครับ ปลอดภัยครับเชิญ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆวันที่งานเทพโจโฉ จงโชคดี3 2 1ไป
ไป ไปลูกไป ไปลูกไปไปลูกไป ที่รี่เลยนะครับ
ไปได้ดี เยี่ยมมาก
บินจำๆเลยนะครับนะครับเทพโจโฉนะครับบินจำๆเลยนะครับ โยกติดเรียบร้อยนะครับทีมงานเทพโจโฉนะครับ
ลมโตไหลออกมาแล้วก็เดินโยกออกด้านซ้ายหัวมีขาวแจ้งครับ
สวยงามนะครับ ในตำแหน่งที่งามเลยนะครับเทพโจโฉอ่ะเหมือนกันนะครับเขาเมฆไปแล้วนะครับ เลขมันทำไมเตี้ยจังเลยครับ
ราคาเท่าไหร่เมื่อกี้นี้
36ครับผม
36มันเป็นไปได้ยังไงผมไม่รู้เลย
ครับผม300พันแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ถือว่า400ป่ะดิว่าบอม
น่าที่ฐานก่อนเลย ใส่ไว้เลย
ก็เห็นอยู่ ว่าใต้ก้อนดำ20แล้วเนี่ยได้20แล้ว
บานเจี๊ยบ
เดี๋ยวมาบอกว่า
เบานะครับ
ออกมาแล้วพี่น้อง น้ำเงินเขียวพี่น้อง
ใช่ล่ะ
เข้าหลังบอล ต้องน้ำเงินเดี๋ยวลงมา
400อ๋อนี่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 
โอ้บอกว่า
เบาของแอดเนาะ
ไปแล้ว
60เลย400กว่า เบานะครับทีมงานเทพโจโฉนะครับเบิ่งเลข400เลยนะครับ เลข400น้ำหนาแน่นอนนะครับ400น้ำหน้าแน่นอนนะครับ
สี
80โล80โล
ครับ400แล้ว
420
15บ่10ก็15
ตัวนี้ได้90
15ก็20พอแล้ว
400นำหน้าแน่นอนนะครับเลข4นำหน้าแน่นอนนะครับ เบานะครับ
400
เบานะครับ วิตาบ
410 คะแนน
410 คะแนนนะครับ เทพโจโฉนะครับ 410 คะแนน